ก็เป็นนัดค่ะเป็นนัดพร้อมสอบคําให้การจำเลยเพราะว่าในนัดที่แล้วเนี่ยคือเป็นนัด คือเรายื่นฟ้องคดีนะคะก็คือเป็นคดีข้อหาหมิ่นประมาทโดยการโฆษณาแล้วก็นัดที่แล้วไต่สวนมฟ้องศาลประทับรับฟ้องคดีมีมูลวันนี้ก็จะเป็นนัดของตัวจําเลยที่จะต้องหลักหลักการกนะ็คือมารับทราบข้อกล่าวหานั่นแหละค่ะความหมายก็คือประมาณอย่างนั้นเราก็จะเป็นกําหนดที่กําหนดนัดพิจารณาที่ศาลจะไต่าถามตัวจําเลยว่าโอเคคุณจะรับสารภาพหรือปฏิเสธตามฟ้องของเราค่ะก็วันนี้เราก็มาในกระบวนการพิจารณาในตรงนี้ค่ะเพื่อที่จะทราบแนวทางของตัวจําเลยว่าจะรับ ไมหรือจะปฏิเสธปฏิเสธจะยังไงเราก็จะกําหนดวันนัดสืบพยานต่อไปค่ะอันนี้เรามันมีค่าเสียหายเราเรียกไปหรือว่าอะไรครัคดีนี้เราเราไม่ได้ฟ้องเรียกค่าเสียหายไปนะคะเราฟ้องเป็นมินประมาทโดยการโฆษณาค่ะตรงนี้ทนายมีความมั่นใจแค่ไหนครับถามว่าในต้องบอกอย่างนี้ก่อนในฐานะทนายความนะคะเวลาเราทํางานมาเนี่ยเราบอกได้แต่โอกาสแนวโน้มโอกาสในการแพ้หรือชนะคดีแต่ว่าเราตั้งแต่ทํางานมา สิ่งที่ไม่เคยได้ยินจากปากทนายนิด้าเลยคือมั่นใจว่าคดีนี้ชนะแน่นอนหรือแพ้แน่นอนเพราะว่า1ด้วยจรรยาบรรณของทนายความนะคะแล้วก็2คนที่จะตัดสินว่าคดีนี้มันเป็นความผิดหรือไม่ผิดคือศาลเท่านั้นแต่สิ่งที่เรานํามาฟ้องในคดีในวันนี้ เรามีความรู้สึกว่าลูกความเราได้รับความเสียหายเราก็นําข้อเท็จจริงตรงนี้เข้าสู่ศาลให้ศาลเห็นว่าให้ให้ศาลมองว่าเรามองว่าตัวเราได้รับความเสียหายศาลเห็นด้วยไหมถ้าศาลเห็นด้วยศาลก็พิพากษาให้เขาได้รับโทษจําคุกนะคะแต่ถ้าศาลไม่เห็นด้วยศาลก็ยกฟ้องไปดังนั้นถ้าจะมาบอกว่าให้ทนายนี้ได้ยืนยันเหมือนทนายคนอื่นว่าอ๋อมั่นใจว่านี้ชนะแน่อันนี้แพ้แน่เราไม่เคยทําค่ะแสดงว่าที่ผ่านมาไม่ได้มีการจ่ายเกลือทางจําเลยได้มาติดต่อเรา ไม่ค่ะเพราะว่าจากที่เราดูนะคะเราเราก็ค่อนข้างที่จะเข้าใจว่าเพราะอะไรเขาเขาถึงไม่ได้อยากไปเกลี่ยในตรงนี้นะคะผู้กรณีเพราะว่าเขาก็ยืนยันมาตลอดว่าเขาไม่เคยแพ้คดีหมิ่นประมาทนะคะซึ่งเราเราก็ไม่รู้เหมือนกันอะแต่ว่าในมุมของเราเรารู้สึกว่าลูกความเราได้รับความเสียหายสิ่งที่เอาออกมาพูดเนี่ยหมันมีข้อที่มันเป็นข้อเท็จจริงนะคะ บางประการที่โอเคเราก็ยอมรับว่ามันเป็นแบบนั้นแต่ว่าสิ่งที่เรานํามาฟ้องอะค่ะมันมีหลายข้อมากๆที่เรารู้สึกว่าที่เราก็ตัวตัวลูกความนีด้าก็เอาหลักฐานมายืนยันว่าหลายๆสิ่งมันไม่ได้เป็นจริงอย่างที่เขาพูดแล้วก็ถ้าหากมันมีข้อโต้แย้งกันโดยหลักนายความก็จะต้องนําคดีขึ้นสู่ศาลไม่ใช่เอาใครมาพูดมาว่าต่อกันในสื่อโซเชียลแล้วก็คือให้โซเชียลลงโทษอีกฝ่ายหนึ่งค่ะแล้วในส่วนของทางค่ายครับอันนี้เรา เป็นยังไงบ้างครับในสุดเมื่อเดินทางมาถึงวันพิศษากับพิจรณาก็เดี๋ยวรอฟังนะครับเพราะว่าตอนที่มันเกิดเรื่องมันก็เกิดความเสียหายจริงๆครับแล้วก็ก็เดี๋ยวรอดูครับว่าวันนี้ยังไงไงไม่ไม่ไม่มีอะไรครับยังยังไม่รู้ว่ายังไงครับก็ลองรอดูว่าศาสรว่ายังไงครับแต่แต่ก็ ไม่ไม่กังวลอะไรเลยเพราะว่าหนึ่งในฐานะทนายความเราคิดว่าเรามีหน้าที่ในการที่จะอย่างที่บอกว่าเรียกร้องความยุติธรรมให้รู้ความทีนี้เราดูจากพยานหลักฐานแล้วเนี่ยมันมีหลายส่วนในส่วนที่จําเลยได้ถแถลงข่าวหนึ่งเข้าใจว่าทนาย ตัวเองก็เคยถแถลงข่าวให้กับลูกความแต่ว่าในการที่เราถแถลงข่าวนั้นเราจะต้องมีความระมัดระวังมากที่สุดนะคะว่า 1. เราก็แก้ตัวให้กับลูกความเราด้วยไม่ให้ลูกความเราถูกโจมตีหรือเสียหายแต่ในขณะเดียวกันเราต้องไม่เอาเรื่องที่ไม่จรงิงมาโจมตีอีกฝ่ายหนึ่งนะคะดังนั้นเนี่ยวันนี้ที่เรามาฟ้องเพราะว่าเรามองว่าสิ่งที่ตัวจําเลยทํามันนอกเหนือกติกานั้นนะคะดังนั้นถามว่าวันนี้เรามีความกังวลใจอะไรไหมเรามั่นใจในข้อเท็จจริงของเราว่าข้อเท็จจริงเราสามารถพิสูจน์ได้สารเห็น ได้ว่าสิ่งที่เขาพูดอ่ะมันไม่เป็นความจริงอย่างไรนะคะส่วนว่าเขาจะแพ้หรือเขาจะชนะคดีขึ้นอยู่กับดุลพินิษของศาลต่อไปอีกทีนี้ถ้าถ้าให้นิดาประเมินเนี่ยแนวทางในการต่อสู้ของเขาเลยนะคะข้อความเนี่ยนิดามองว่าถ้าจะ,ถ,าจะถ้าจะบอกว่าข้อความมันไม่ผิดไม่หมิ่นประมาทไม่เสียหายเนี่ยนิดามองว่ามันไม่ใช่ไม่งั้นเราก็คงไม่เอามาฟ้องแต่สิ่งที่เขาอาจจะอาจจะไม่ถูกลงโทษศาลอาจจะมองว่าเขามีความสุดจริต ก็ได้ทีนี้ก็ต้องดูต่อไปว่าสุดจริตยังไงตัวเราเองเราก็อยากรู้เหมือนกันสุดท้ายแล้วถ้าสารวิภากษ์สามาว่าสิ่งที่ที่ตัวจำเลยเขาทำทำแบบนี้ได้ต่อไปเราจะได้นําไปปรับใช้ที่ไปทําร้ายคนอื่นแบบนี้ได้เหมือนกันแล้วก็อ้างว่าเรามารักษาประโยชน์ให้กับลูกความค่ะประเด็นในแง่ของสัญญาของน้องที่ตอนนี้ไม่ถึงไหนครับหรือว่าคดีคดีอันนั้น คดีอันนั้นอยู่ในสารค่ะอยู่ระหว่างพิจารณาค่ะซ,ซึ่งสารก็ยังไม่ได้ยังไม่ได้มีขอ้อใช่แยกคนละดนคละดีค่ะอันนี้เป็นเรื่องของการหมิ่นประมาทจริงๆจะบอกว่าเราเราเองเราเคยแถลงข่าวให้กับลูกความเยอะหรือตัวทนายความคนอื่นเขาก็แถลงข่าวให้กับลูกความเยอะนะคะแต่ว่าส่วนใหญ่ก็ยังไม่ได้มีใครที่ถูกฟ้องหรือเราก็ยังมไม่ได้ เคยฟ้องใครเพราะว่าเขาก็ทําในกรอบที่มันควรจะเป็นแต่อันนี้เรามองว่ามันเกินกรอบที่เขาควรจะทําวันนี้พี่ด้านหนักใจไหมครับด้วยความที่เอาในส่วนของพี่ท <c oughs> นายก็คือ <c oughs> เป็นในแง่ของเป็นคู่กรณีเหมือนกัน <c oughs> ที่โดแนแฝงโซเชียลที่ผ่านมาตรงนี้เรารู้สึกยังไงบ้าง,างที่ต้องเจอจําเลยอันนี้เจอกันครั้งแรกเลยวไหมครับหลังจากเกิดกรณีนั้นใช่เจอกันครั้งแรกถามว่า ถามว่าอะไรนะกังวลหรือเปล่ามีความกังวลหรอือกลัวโดนจับตามองไหมด้วยความที่เราก็มีประเด็นกันในโซเชียลมาก่อนหน้านี้กังวลไหมก็กังวลเพราะเราไม่อยากทะเลาะกับใครเราอยากทางานเราอยากให้ทุกคนแยกแยะได้ว่าความสัมพันธ์ระหว่างพี่น้องระหว่างเพื่อนรุ่ม ive, ive. อาชีพก็คือความสัมพันธ์หนึ่งแต่ว่าเราเราอยากให้ทุกคนแยกแยะได้ว่าอาชีพที่เราจะต้องทําเพื่อรักษาประโยชน์ให้ลูกความก็ต้องทําแต่ทีนี้ถามว่าเราสามารถก้าวข้ามผ่านได้แต่คนอื่นก้าวข้ามผ่านไม่ได้ถามว่าสุดท้ายเราก็จะต้องผ่านตรงนั้นไปให้ได้ค่ะประมาณ บบนีอต,อนะะตอนนี้ยังไม่ได้มีอะไรที่จะฟ้องนะคะก็ถ้าถ้าถ้าวันนี้มันเท่านี้ก็โอเคตามนี้เรารับได้แต่ว่าอนาคตถ้ามันมีอะไรที่มาก ปกว่านี้แล้วเรารู้สึกว่ามันเกินเลยไปแล้วก็นอกเกมเราก็รู้สึกว่าเราไม่เคยทําอะไรกับใครนอกเกมนะคะเราทําเราทําก็ทําอยู่ในเกมทุกอย่างแต่ว่าถ้านอกเกมในจุดที่เรารับได้เราก็เราก็อยู่ของเราไปเพราะเราต้องทํางานเรามีหน้าที่ต้องทําแต่ว่าถ้าวันหนึ่งมันนอกเกมไปม,มากกว่านี้แล้วเรารับไม่ได้ก็คิดว่าอาจจะต้องเทคแอคชั่นอะไรบางอย่างแต่ว่าณวันนี้มันยังไม่มีแบบนั้นมาถึงในตัวเรากับจาเลยใช่ไหมครับใช่ค่ะ okay.